สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนกำลังจะค่ำละมาครับพี่น้องผมสิพามาอัปเดต น้องๆผึ้งกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าน้องๆเพิ่นเพิ่นจะทำงานกันบ่ตอนกำลังจะมืดเพิ่นจะเป็นจังใด ไปชมกันเลยครับ นะพี่น้องผมสิพาไปเบิ่งหลังจากที่เพิ่นบ่ทำงานเนาะ ช่วง สายๆมาเบิ่งตอน ค่ำ ตอนกำลังจะมืดว่าน้องๆผึ้งเพิ่นขยันบ่ มาชมกันครับ นี่ครับ นี่คือห้าโมงตัวจะหกโมงเนาะ ห้าโมงจะหกโมงละ นี่ครับเพิ่นทำงานตอนค่ำแล้วครับ กำลังจะมืดแล้วเพิ่นเริ่มทำงานแล้วเนาะ นี่ขยันตอนค่ำๆเพิ่นขยันเนาะพี่น้อง ผมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งกันเนาะ นี่คือห้าโมงจะหกโมง เย็นแล้วครับ นี่ครับน้องๆเพิ่นขยัน ช่วงเช้าๆน่าน่าจะอากาศหนาวเนาะ ช่วงเช้าๆสายๆก็ เพิ่นก็พักเนาะนี่เป็นตอนกำลังจะค่ำแล้วผมมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกันตอนกำลังจะค่ำอ่ะ เห็นกันบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ ขยันครับตอนตอนค่ำเนาะ จะมืดแล้วเพิ่นเริ่มทำงานกันแล้ว บินเข้าบินออกบินเข้าบินออก อันนี้ประชากรเพิ่นหลายแน่อยู่เนาะขยันแล้วครับ บินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆ เอาไปเบิ่งรังต่อไปกันเนาะ อันนี้ถือว่าขยันอยู่ครับพี่น้อง สำหรับตอนกำลังจะค่ำเนาะจะมืดเลย เอามาชมรังรังต่อไป ขยันบ่รังตอนกำลังจะมืด นี่ครับ อ่ะมาชมกันพี่น้องรังนี่ รังนี่ประชากรบ่หลายแล้วครับประชากรเพิ่นบ่หลายเนาะ รังนี่ นี่ก็ขยันอยู่นี่ตอนกำลังจะมืดแล้ว ช่วงนี้ฤดูหนาวเพิ่นทำงานตอนค่ำแล้วครับตอนกำลังจะมืดเพิ่นขยัน บินเข้าบินออกกันเรื่อยๆเนาะตอนกำลังจะค่ำเนาะ นี่ครับ ตัวบินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆเนาะอ่ะไปชมรังต่อไปกันครับ อ่ะ มาชมอีกรังหนึ่งพี่น้องพี่น้อง ว่าเพิ่นสิขยันบ่ตอนค่ำ อ่ะนี่พี่น้อง ขยันเนาะพี่น้องเนาะตอนค่ำกำลังจะมืดแล้วพี่น้องเพิ่นขยันกันครับ ตอนกำลังจะมืด บินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆเนาะทำงานกันเต็มที่เนาะช่วงกำลังสิค่ำเนาะ นี่ครับพี่น้อง เห็นกันบ่พี่น้อง นี่ครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับช่วงฤดูหนาวนี่เพิ่นจะทำงานตอนค่ำเนาะ ตอนกำลังจะมืดแล้วเพิ่นทำงานกัน อย่างแข่งขันเลยล่ะ นี่ครับช่วงเช้าๆก็จะบ่ปานใดเนาะ ช่วงเช้าๆสายๆก็จะบ่ปานใดนี่ช่วงค่ำนี่ครับเพิ่นทำงานเต็มที่เลยเนาะนี่ครับมีตัวบินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆเนาะ นี่คือ ผึ้ง ช่วงฤดูหนาวแล้วเนาะ เพิ่นจะทำงานประมาณนี้เนาะตอนค่ำๆเนาะอ่ะไปเบิ่งรังต่อไปกันพี่น้อง มาเบิ่งอีกรังหนึ่งเนาะ รังนี้เป็นจังไดพี่น้อง อ่ะสำหรับรังนี้ อ่ะ รังนี้ก็ประชากรเพิ่นหน่อยเนาะพี่น้อง ประชากรหน่อยก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็ บินเข้าบินออกอยู่แต่ก็บ่หลายเนาะเพราะว่าประชากรเพิ่นหน่อยเนาะ นี่ครับพี่น้องก็บินเข้าบินออกอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะ นี่ครับ นี่คือ ช่วงกำลังจะค่ำแล้วครับ เพิ่นทำงานตอน ใกล้จะมืดเนาะพี่น้อง นี่ครับอากาศ บรรยากาศกำลังจะมืดเนาะ ฟ้ากำลังจะมืดเนาะ นี่ครับผมถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งฟ้ากำลังจะมืด อ่ะไปชมรังต่อไปกันครับ อ่ะเบิ่งอีกรังหนึ่งเนาะพี่น้อง ช่วงกำลังจะมืด นี่ครับ รังนี้ก็ ประชากรก็บ่หลายปานใดเนาะ นี่เพิ่นก็ขยันแน่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ช่วงกำลังจะมืดก็จะประมาณนี้ ช่วงฤดูหนาวเนาะเอาอัปเดตอาการสถานการณ์ให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ สถานการณ์เพิ่นเป็นจังไดช่วงนี้ เนาะนี่คือช่วงค่ำเนาะนี่ครับ เพิ่นทำงานกันเต็มที่เนาะช่วงค่ำเนาะ กำลังจะมืดแล้ว ผมมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องชมกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปรังต่อไปครับ อ่ะ พี่น้อง อีกรังหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ รังนี้ บรรยากาศตอนกำลังจะมืด นี่ครับ เห็นกันบ่เนาะพี่น้องขยันนะครับช่วงค่ำๆเพิ่นจะทำงานประมาณนี้นะครับช่วงฤดูหนาวช่วงกำลังจะค่ำเพิ่นจะทำงานประมาณนี้ ช่วงค่ำแหละครับเพิ่นทำงานเต็มที่ ช่วงเช้าช่วงสายเพิ่นก็บ่ค่อยทำงานกันละ เพิ่นจะมาทำงานกันตอนค่ำเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะช่วงเช้าๆนี่คือตอนค่ำก็จะอากาศมันอุ่นขึ้นแล้วเนาะเพิ่นก็ ทำงานกันเต็มที่เนาะ นี่ครับนี่ครับไปหาเกสรไปหาน้ำหวานมาใส่รังเหรอครับ อ่ะ ไปรังต่อไปกันครับ อ่ะ อีกรังหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ประชากรเพิ่นหลาย เนาะ ประชากรหลายรังเนี่ย เพิ่นก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวบินออกบินเข้าก็จะเยอะแน่เนาะครับเพราะว่าประชากรเพิ่นหลายเนาะ นี่ครับ จะทำงานประมาณนี้นี่คือช่วงกำลังจะมืดแล้วครับเพิ่นขยันนะครับช่วงจะมืดแล้ว นี่ครับ นี่แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่า ผึ้งเพิ่นจะทำงานช่วงค่ำ ในฤดูหนาวเนาะเพิ่นจะทำงานช่วงค่ำๆแบบนี้เนาะ นี่ครับเพิ่นทำงานเต็มที่แล้วครับช่วงนี้ นี่ครับ กำลังจะมืดแล้วเพิ่นก็ทำงานได้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปหาน้ำหวานหา เกสรช่วง ค่ำๆแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้ดอกไม้กำลังจะเริ่มออกแล้ว เก็บเกสรเต็มที่แล้วครับกำลังจะมืดแล้ว นี่ครับ อ่ะ พอครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คงจะให้พี่น้องชมกัน ซ้ำนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปได้เพียงซ้ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ